สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแกล้งยูยะนะครับในการที่ผมจะไปจีบพี่โอเลี้ยงไว้ต่อหน้ายูยะไม่รู้นะว่ามันจะหึงผมหรือเปล่าหรือว่าจะไม่หึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นยังไงนะครับงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลย พี่โอเลี้ยงครับลงไหน
ลงไหนก็ได้ครับในใจการันได้ปะ
ได้ดิในใจผมว่างอะตอนเนี้ย
ใช่หรอ
เฮ้ย
ใช่
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ใครอะ เอ๊ะเสียงใครอะ
เฮ้ยโอ้โห
ใครอ่ะ
เออนั่นดิใคร
อ๋อ
การันใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ๋อ
อ๋ออ่ะเรามาคุยเรื่องของเรากันต่อเนาะการัน
ว่าแต่พี่โอเลี้ยงนี้อายุเท่าไหร่หรอ
อายุ21ครับ
อืมพี่เอาเป็นพี่ผมพี่รักเด็กวะ
รักสิ
เฮ้ย
วิ
เก่งนะ
เกิน
ผมก็ชอบแบบรุ่นพี่เลยอะ
เฮ้ย รุ่นพี่เอาใจเก่งนะ
อะไร
เฮ้ยจริงเปล่า
ใช่เอาเก่งด้วย
วิเอาอะไรอะ
เฮ้ย ไอ้การัน
อะไรใครอะคุณเป็นใคร
อะไรอ่ะแล้วพี่โอเลี้ยงอะไรอ่ะโอ้
เขาเป็นใครอ่ะพี่
เดี๋ยวเอาพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วสองคนนี้เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมโสดพี่
อ๋อ เฮ้ย
อ๋อพี่ก็โสดเหมือนกันนะ
อุ้ย
เกินไปเปล่า
คืนนี้สายพี่ว่างปะ
โอ้ยพี่ว่าเสมอแหละทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะถ้าอยากคุยก็โทรมานะ
เฮ้ย
แน่นอนต้องโทรไปแน่
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับสายการันติดแล้วครับ
อะไรคุณอย่าเพิ่งมาขัดขวางความรักของเราดิเฮ้ยไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่โหคนเขาจะหวานน่ะ
อืมคุณเป็นใครอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับผมเป็นผัวการันครับ
ในการันบอกว่าโสดไง
ไม่ไม่คือเขามาแกล้งผมเลยเนี่ยพี่ผมไม่เข้าใจอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วพี่โอเลี้ยงอะไรอ่ะ
อ๋อก็การันโสดก็พี่ก็อยากคุยด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับหวง
อะไรก็ผมโสดอะไรคุณเป็นใครอ่ะคุณเบอร์สองอ่ะ
น้อยใจว่ะแม่ง
น้อยใจอะไร
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นหรอก
ไม่อยากเล่นอะไรเล่นด้วยกันก่อนไหนๆก็เข้ามาแล้วแล้วของพี่โอเลี้ยงนี่ใหญ่วะ
เอา ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับต้องมาดูด้วยตัวเอง
จริงเปล่า
เล็กกว่ายูยาครับแค่นั้นแหละ
โอ้โหเล็กกว่าอยู่ยะวัดวะล่ะครับ
เออ
เอาล่ะใครแบบ
วัดเป้าวัดเป้า
เอาวะล่ะเอาวะล่ะ
เออ วัดไหม
ใคร
ให้การันเป็นกรรมการเลย
ใครแบบ งั้นก็ใครใหญ่ก็ได้การันไปโอเคปะ
ไม่
เอาวะล่ะพี่ไม่ยอมแพ้เรื่องแบบเนี้ย
ไม่ครับ
อ๋อผมก็ไม่ยอม
ผมเปิดวัดด้วยแค่นั้นแหละ
ได้นะครับผมการันก็ต้องเป็นของพี่อยู่แล้วอะ
ไม
เออ่
พี่โอเลี้ยงเกิ่น
ใช่ใช
อ๋อต้องถามความสมัครใจของเจ้าของดิเราเป็นไร
เออนั่นดิเป็นไรคนเขาจะรักกันต้องมาขัดขวางว่ะ
ไม่ครับไม่ ไม่ให้
ไม่ให้อะไร
ก็ไม่ให้ไง
ไม่ให้อะไร <laughs> คือไม่เข้าใจอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับทุกคน ผมจะมาสอนปั๊ม wallet จากเว็บ Limited Zone นะครับ หลังจากที่เราเข้าเว็บมานะครับ ให้ทุกคนนั้นสมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับ หลังจากที่เราสมัครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาสอนเติมเงินนะครับเราก็จะมาเติมเงินด้วย wallet ซองของขวัญ แล้วก็คลิกเติมเงินไปเลยนะครับ วิธีการเติมนะครับ ให้ทุกคนนั้นเข้า wallet ไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าส่งซองของขวัญนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นใส่จำนวนเงินด้านบนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นกดที่คำว่าแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับ แล้วเราก็กรอกจำนวนคนที่รับซองเป็น1นะครับ แล้วเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับ ทุกคนโอเค นี่นะครับพอเราได้ลิงก์มานะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นกดคัดลอกลิงก์นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตรงหน้าเว็บนี้เลยนะครับพอเราใส่ลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นกดเติมไปเลยโอเค ยอดเงินก็ได้เข้ามาในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนนั้นคลิกไปตรงที่คำว่าสุ่มของรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนั้นคลิกไปตรงที่เกมสุ่มเครดิตนะครับเกมเนี้ยมันไม่มีเกลือนะครับมีแต่กำไรนะครับทุกคนของรางวัลขั้นต่ำที่เราจะได้ก็คือ100 บาทนะครับแต่เราจะสุ่มครั้งละ59เครดิตนะครับคือเราจะกำไร41 บาทต่อครั้งนะครับโอเคงั้นเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรกผมก็ได้มา100เครดิตแล้วนะครับทุกคนคือบอกเลยเกมนี้มันไม่มีขาดทุนใดๆทั้งสิ้นโอเคแล้วก็มาดูรอบที่2กันนะครับ รอบที่2เราก็ได้100เครดิตมาอีกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาสุ่มกันต่อนะครับทุกคนกดเลย เชด 1,000 เครดิตมาถอนเลยแล้วกันได้มาจริงด้วยจะถอนให้ดูเลยนะครับทุกคนวิธีการถอนเครดิตก็ให้ทุกคนนั้นกดมาตรงที่คำว่าถอนเครดิตเลยนะครับคลิกเข้าไปเลยชื่อ wallet ก็ให้เป็นชื่อ wallet ของเรานะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเบอร์ wallet ของเราเนาะระบุจำนวนเงินนะครับก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราถอนนะครับทุกคน1เครดิตเท่ากับ1บาทเนาะคลิปนี้ผมก็ครั้งนี้ผมก็จะได้มาประมาณ 1,100 บาทเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเลย นี่นะครับเงินก็ได้เข้า wallet ผมไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากได้เงินเติมเกมอะไรก็สามารถมาสุ่มในที่ Limited Zone นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใต้คลิปเลยเนาะงั้นเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย
เออเนาะว่าปิดไมค์เล่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน้อยใจอะไรเนี่ย
น้อยใจทำไมอ่ะโหไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้เป็นไร ใช่เราไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อยเราเป็นแค่
เนาะ
อืม
เพื่อนฟังนะเพื่อน
ก็เล่นกันไปดีสองคนนะเล่นกันไปเลย
เอาก็เล่นกันสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันตอนนี้
ใช่กำลังหาเขาหน่อยดิ
กดออก
ครับที่รัก
ไอ้
เฮ้ยโอ้โหเกิน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ผิดท่า
<laughs> รักนะครับ
รักนะครับ
อุ้ยพร้อมกันด้วย
แน่นอนใจเรามันตรงกันกันเงี้ยแหละใช่
ใจเราตรงกัน เฮ้ย
แถมว่าตรงกันดีกว่าดูแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละโอ้ย ฮัลโหลครับการัน
ว่าไงที่รัก
เอ้ยกินข้าวยังครับที่รัก
ยังเลยมาป้อนหน่อยดิ
อ๋อป้อนได้นะแต่ไม่ป้อนข้าวอ่ะ
ป้อนอะไรอ่ะ
ก็การันอยากกินอะไรเขาแบบป้อนหมดละไม่ว่าจะเป็นปากหรือว่าหรืออย่างอื่นก็ได้นะ
อุ๊ยขอป้อนเม่งได้ปะ
เฮ้ยโอ้โห
อยากกินเม่งอ่ะ
ไม่อยากเล่นแล้วเชิญมาแล้วก็มาเล่นอะไรกันอ่ะ
อะไรคนเขาจะมีความรักกัน
จะมีแล้วทำไมต้องเชิญกูมาด้วยอ่ะ
ใช่อ่ะ
ไม่ไงก็อยากพาเพื่อนมาดูเงี้ยแบบ
เอากูมาทำไมอ่ะ
ใช่
มาดูเขารักกัน
เอามาเพื่อโอ้
อะไรก็
เหมือนเป็นสักขีพยานความรักของเราไง
ใช่ใช่
เกินพี่เลี้ยง
อะไรครับ
ผมให้พี่50 บาทพี่กดออกเกมให้หน่อย
ให้พี่เป็นล้านพี่ก็ไม่เอาอ่ะ
โอ้
คนมารักกันได้ใจก็เงี้ยแหละ
ใช่
ไม่มีอะไรตัดขาดเราได้หรอกโถโถโถสมหน้า
กำลังเข้าปากกล้วยกันไหมอะ
เฮ้ยตรงนี้เลยเหรอ ทำไมกล้วยมีต้นเดียวอ่ะอ๋อ
นี่ได้นะตรงเนี้ยอุ้ยเสา
รักนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ต้นกล้วยระเบิดเหรอ
ขัดขวางความรักของเราอะ
จริง
รักนะครับ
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 รักเหมือนกันนะอะไรเนี่ยคนเขาจะมีความรักกันแล้วมัน
โอ้โห ทำไมต้องมาขวางความรักของเราอ่ะ
เออ
โยเลี้ยงออกไปนู่นไปทางนู้น
ไม่อ่ะพี่จะตาม
ทางนู้นมีสาว
ไปพี่จะเอาการัน
พี่เห็นไหมหน้าตรงนู้นน่ะมีสาวเห็นไหม
คนเขาจะรักกันจะมาทำให้เราแตกแยกกันดิเฮ้ย
ตรงไหน เป็นเพื่อนไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่
เราเป็นอะไรกันนะเราเป็นอะไรกัน
กูเป็นผัวเขามึงเป็นเมีย
โอ้
เอาไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันไง
ไม่รู้มันขาดความอบอุ่นอะไรไม่รู้ของมันอะ
โอ้โดเนทแรงว่ะ
โอ้เพื่อนหยอกเล่นหยอกเล่นเข้าใจเพื่อนว่าเพื่อนเหงาเมียไม่รักเข้าใจ
ไม่ กูจะไม่ฆ่าตัวตายหรอก
เดี๋ยวฆ่าไงอะฆ่าให้ดูหน่อย
กูจะโดดฆ่าตัวตาย
ไหนฆ่าให้ดูหน่อย
มาดู
อย่าเพิ่งยิงนะทำอะไรอะ
ดู อุ๊ย
เอ้า
<laughs> โอ้
เป็นไรอะเอ้าเป็นไร
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนผมอยู่ดีๆก็แบบเข่าทรุดอะใช่ปะที่รักเขารักตัวนะ
เป็นไรอ่ะ รักเหมือนกันครับ
โอ้
อุ้ยดูดีกดพร้อมกันด้วย
กดออกเกมได้เลย
รักนะครับการัน
กูจะไปก็ไปไม่ได้โอ้
รักนะครับไปไหนไม่ให้ไป
ฆ่าผมเหอะ
อันเนี้ยจะเปิดวงนี้ให้อ่ะขอโทษขอโทษเพื่อนอุ้ย
ไม่เอา ไปเลย
ป้าเขาไล่เราแล้วพี่
การันครับ ในใจพี่มีแค่การันนะ
อุ้ยผมก็ไม่ต่างกันหรอกทำไมเราแบบเพิ่งเจอกันแล้วแบบเราดูแบบสนิทกันจังนะ
จริงเหรอ เอ้ยก็เหมือนกับว่าความรักของเรามันผูกพันมาตั้งนานแล้วอะ
อุ้ย
ไปลากันไกลๆไป
เหมือนอยู่ใกล้กันนะเนาะเออเราก็ไม่อยู่ใกล้กันซะหน่อยอะไร
อะไรอ่ะ ใช่ ใช่
ไปลากันไกลๆเลย
อะไรของนายเพื่อน
ไม่อยากอยู่ด้วยหรอก
เราเป็นเพื่อนกันนะเพื่อน
ไปเลย
แต่ที่แน่ๆผมรักพี่โอเลี้ยงนะ
ไปลากันไกลๆไป
พี่ พี่ก็รักการันเหมือนกันนะครับ
<laughs> อุ้ย
ถ้าเป็นไปได้ผมขอจุ๊บเหม่งพี่ได้วะ
ได้ครับ
โอ้
น่ารักเก
ยติดไมค์
จุ๊บตรงไหนิก็ได้
น แล้วก็อยากตรงนี้ด้วย
รักนะครับได้ครับแต่ในเกมไม่ได้อะต้องในชีวิตจริงอ่ะ
อุ้ย
โอ้
แล้ว
ในชีวิตจริงดีกว่าไหม
ได้หรอ
ได้พี่จะกอดไม่ปล่อยเลย
ไม่ได้
อุ้ย
ไม่ได้
แล้วคนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะพี่เพื่อนผมเป็นอะไรอ่ะ
ใช่
อะไรอ่ะโอ้
เป็นไรเพื่อน
อะไรครับเนี่ยเป็นไรอ่ะ
เออ นายเป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องวิ่งตามมาไปเลย
อะไร
ไม่ต้องตามกูมา
อ้าวไม่ตามไปก็ได้อยู่กับพี่โอเลี้ยงดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
ใช่เราอยู่กันสองคนดีกว่า
อืม
ขอจุ๊บหน่อยดิ
มา
เกิน
รักนะครับ
เกินอะไร รักนะครับ
รักพี่โอเลี้ยงที่สุดในโลกเลย
น้อยใจ
รักกันนะครับจุ๊บจุ๊บ
น้อยใจออก
อะไรอันนั้นบ่นอะไรนั่นน่ะ
ใช่
ไปฆ่าตัวโอ้โหคนเพียบเลยกูจะไปตายแล้ว
เฮ้ย ไม่ตายเลยเฮ้ยตรงนี้สองตัวเลย
เฮ้ย มีคนเยอะจริงอ่ะ
จะไปตายแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไรคนเขาจะมาช่วยดีๆดูดิ
ไม่ต้อง
มีคนเยอะจัดเฮ้ย
ดาวหนึ่งครั้งเฮ้ยเฮ้ยโอ้สามดาวแล้ว
ที่รัก
สมน้ำหน้า
โหอยู่ยะไม่ช่วยอ่ะกำลังดูดีเมื่อกี้
เออเกินไป
ยืนดูอย่างเดียวเลย
อะไรอ่ะไม่จริงอ่ะผมอยู่นี่
ใกล้กันอ่ะทำไมไม่ช่วยอ่ะ
แล้วทำไมพี่ต้องใส่ร้ายผมด้วยอ่ะ
ไม่ได้สายปะ
โอ้กอะไรไม่เชื่อหรอกเขาเชื่อผม
อะไรทำไมไม่ช่วยพี่โอเลี้ยงอ่ะ
ไหม
อะไรกูอยู่นี่โอ้
นั่นอ่ะสมน้ำหน้า
อะไรเดี๋ยวพี่จะมาสมน้ำหน้าผมทำไมอ่ะ
เอาอยู่ยะสมน้ำหน้าดีกว่า
ก็ถึงไม่ช่วยพี่โอเลี้ยงสมหน้าเป็นไงล่ะ
อะไรอ่ะโอ๋อแล้วทำไมต้อง
สู้ๆนะครับ
ครับที่รัก
โอ้
สู้ๆนะครับที่รัก
ครับ
ถ้าเกิด
จบเกม
ที่รัก
ชนะเดี๋ยวเขาให้รางวัลเลย
อะไรหรอเซอร์ไพรส์ไหม
อยากได้ยังไงก็ได้ครับผมการอยากได้แบบไหนพี่ให้หมดแหละ
ได้ใจพี่ก็พอแล้ว
แล้วกูว่า
มึงก็เพื่อนไง
โอ้กูไปละ
ไปไหนอย่าเพิ่งไป
จบเกมนี้กูไปละ
อย่าเพิ่งไปขอตึงก่อน
ไปเล่นกันสองคนไป
เอเวียไม่ร้องนะครับ
ไม่ต้องอ่ะพี่อ่ะการันของผม
การันของพี่
เอาแล้วพี่มาแย่งอะไรอ่ะ
ไม่มีใครแย่ง
การันบอกการันไม่มีแฟนไง
ใช่
เอาแล้วพี่จะมาแย่งอะไรอ่ะโอ้
รู้ปะในพวกนี้เราเสียหายนะเว้ย
การันของเขาตึงจังเลยอ่ะ
อะไรนะมึงคงมีเข่าอะไรอ่ะ
แน่นอน
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่
ก็การันของพี่ปะ
ไม่อ่ะของผม
ของพี่
ของผม
ก็การันบอกว่าการันไม่มีแฟนไงก็
ใช่
การันก็ต้องเป็นของพี่ใช่ปะ
ผมมาก่อน
เมื่อก่อนอะไรก็เราเลือกพี่โอเลี้ยงอ่ะเราเป็นแค่เพื่อนกัน
แหม
จำไว้
ยังใช่จำไว้จำไว้
พี่ตายพี่โอเลี้ยงตายแล้วพี่กดออกเกมไปดี
ก็พี่ดูแฟนพี่เล่นอ่ะทำไม
พี่กดออกไปดี
ไม่อ่ะพี่จะอยู่ให้กำลังใจแฟนพี่อ่ะทำไมอ่ะ
ขอแรงใจหน่อยดิได้ไหม
สู้นะครับที่รัก
แ
อุ้ย อย่างวะ
<laughs> กูไม่อยากเล่นเกมแล้วกูจะลบเกมทิ้ง
ไม่ได้มัดมือมัดเท้านี่
พี่ครับ
กูจะบล็อกเฟซออก
บล็อกเลย
กูจะบล็อกเฟซกูจะลบเพื่อนในเกมออกด้วย
ไม่ได้บังคับนี่อุ้ยอุ้ย
เอานะครับการัน
ครับ
สู้ๆนะครับที่รัก
ครับที่รัก
โอ้เกินโอ้
อะไรอยู่ยาเป็นไร
เออเกินไปเปล่า
เอาไม่เกิน
อุ้ยผมจะอ๋อ
เฮ้ย
ไม่มีไอ้บอลเล่นน่ะ
เฮ้ย
เออถ้าแบบมึงจะมาแบบเชิญกูมาแล้วเล่นกูอย่างนี้ก็ไปเล่นกันสองคนเลย
อะไร
กู
อะไรอ่ะ
ก็ผมแบบให้พี่เล่นกันไงผมไปแล้ว
ไปไหนอย่าเพิ่งไปแป๊บนึง
ไม่แล้วกูไปละ
<laughs> เรียบร้อยพี่โอเลี้ยงยังไงฝากช่องไหม
ตามได้นะครับช่องโอเลี้ยงฝากด้วยนะครับ
โอเคไงก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่โอเลี้ยงด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์กันด้วย
บ๊ายบาย